เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นายวิลเลียม แคลกตัน เพปเป วิศวกรชาวอังกฤษได้ขุดพบพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ในพระอบศิลาภายใต้สถูปเจดีย์โบราณที่ตำบลปิปราวะใกล้เมืองกบิลพัสประเทศอินเดีย ได้พบหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์พุทธศาสนา คือจารึกอักษรพราหมีที่พระอบศิลาระบุว่าเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธเจ้าของตระกูลสักยวงศ์ นับเป็นหลักฐานอันเป็นรูปธรรมที่ยืนยันความมีอยู่จริง ของพระบรมสารีริกธาตุองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสถานที่สำคัญ ในคัมภีร์พุทธศาสนายังได้กล่าวถึงพระเจ้าอโศกมหาราช ทรงให้สร้างพระสถูปเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุจำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์ประดิษฐานไว้ทั้งในและนอกพระราชอาณาจักรเป็นหนทางหนึ่งที่พระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุไปสู่นานาประเทศตั้งแต่นั้นมา ก่อนหน้านั้นการค้นพบพระบรมสารีริกธาตุที่เมืองกบิลพัสนั้น นักโบราณคดีได้ขุดพบพระบรมสารีริกธาตุเป็นครั้งแรก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ที่โบราณสถานนาคารชุนกรดาเมืองมัทรัสประเทศอินเดีย สำหรับการขุดพบพระบรมสารีริกธาตุครั้งที่สองใกล้เมืองกบิลพัสครั้งนั้นถือเป็นความปิติสูงสุดแก่พุทธศาสนิกชนชาวไทยเมื่อรัฐบาลอินเดียได้น้อมเกล้าถวายพระบรมสารีริกธาตุแห่งสักยวงศ์แด่พระเจ้าแผ่นดินกรุงสยาม และได้อัญเชิญมาประดิษฐานณบรมบรรพตหรือพระเจดีย์ภูเขาทอง